คืออย่างนี้น้องๆเนี่ยหลายๆคนเข้ามาถามครูใน YouTube นะครับ เข้ามาถามในทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ Line แอดของครูเลย เกี่ยวกับเรื่องของสมการนะครับ เรื่องสมการ คืออันเนี้ยครูบอกก่อนนะ มันจะเป็นอะไรที่เป็นพื้นฐานนะครับ พื้นฐานแล้วครูจะเคลียร์ความเข้าใจของเราให้หมด คราวนี้น้องคนไหนที่คล่องอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องดูหรือพื้นฐานแน่นดูแล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะขอเคลียร์บางส่วนที่เอ๊ะหนูสงสัยนี่มานานแล้วค่ะ ก็มาได้โอเคนะครับ เข้ามาคุยกันได้ นะเดี๋ยวครูจะเริ่มเลยนะครับ
The Guru First ครูเฟิร์สเองครับ
คืออย่างนี้สมการทั้งหมดเนี่ยมันดูแล้วมันไม่มีอะไร พวกหนูคงทำเป็นนะ x บวก 5x ลบ3อะไรพวกเนี้ยแต่ที่ครูจะเคลียร์ความเข้าใจให้เราเนี่ยที่เราวันนี้ที่เราเรียนกันอยู่เนี่ยเราบอกว่าการแก้สมการ x บวก5เท่ากับ12ใช่ไหมลูกเราบวกอยู่แล้วย้ายไปลบกลายเป็น x เท่ากับ12ลบ5ซึ่ง x จะเท่ากับ7ซึ่งคำตอบก็ถูกต้องไม่ได้ผิดอะไร แต่ครูกรณีเนี่ยครูจะถามว่าเรารู้ไหมว่าทำไมบวกอยู่แล้วทำไมอยู่ดีๆย้ายมาลบได้ คำว่าย้ายมาลบได้เนี่ยที่ครูถามบอกก็ครูสอนมาว่าย้ายได้แล้วหนูว่าอยู่ดีๆจากเครื่องหมายบวกข้ามมาอยู่ฝั่งนี้กลายเป็นลบเลยจากบวกอยู่ดีๆย้ายข้างได้ยังไง โอเคไหมครับวันนี้ครูจะมาเคลียร์กันหรืออย่างเช่นถ้า x ลบ3เท่ากับ9ลบอยู่ทำไมอยู่ดีๆเราก็ทำก็คือเอา9ลบอยู่ย้ายมาเป็นบวก3กลายเป็น x เท่ากับ12ซึ่งก็ถูกแต่วันนี้เนี่ย บางคนก็งงว่าทำไมครูเองแหละไม่ต้องใครหรอกสมัยครูเด็กๆอ่ะครูก็งงเหมือนกันว่าทำไมลบอยู่ย้ายมาบวกได้ แค่เปลี่ยนข้างนี่นะกลายมาเป็นเครื่องหมายบวก ฟังแล้วมันก็ดูงงๆเหมือนกันนะครับสมัยครูเรียนนะแต่วันนี้เนี่ยครูตั้งใจว่าครูจะมาเคลียร์ให้เราเข้าใจเลยแล้วก็พอให้เราทำพื้นฐานข้อสอบที่เป็นของ โอเน็ตได้นะครับโอเน็ตได้ส่วนที่ซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะคลิปนี้จะไม่นานนักนะครูก็จะไล่ตั้งแต่ step ให้เลยนะแล้วก็ไปถึงการซับซ้อนขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจส่วนไหนถามมาได้นะครับถามมาได้ ครูขอเริ่มตรงที่บวกก่อนเลย x บวก5เท่ากับ12เราเรียนเรื่องสมการกันมาเยอะแล้วถูกต้องไหมลูก คราวนี้เราคงบางคนก็งงว่าเอ๊ะแล้วอยู่ดีๆตัวแปร x บวก5มันมาได้ยังไง จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องสมการเนี่ยพวกเราอะเรียนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่ป.ว่าป.2 ป.3 ก็เรียนแล้ว แต่ว่าเอ๊ะบอกหนูเพิ่งมาเรียนตอนป.6 กับครู คือที่ครูกำลังจะบอกก็คือว่านะ นะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ก็คือว่าที่ครูรันจะบอกก็คือว่าถ้าเราลองมาดูอย่างนี้นะเราลองมาดูอย่างนี้ ที่ครูบอกนะตั้งแต่เด็กนะถ้าเกิดครู x บวก5เท่ากับ12เราก็บอกหนูไม่เคยเห็น ถ้าเกิดครูเปลี่ยนใหม่อะ <coughs> อะไรเอ่ย บวกกับ5เท่ากับ12ถ้าแบบนี้เขาเคยเจอไหมลูกอะไรเอ่ยบวกกับ5เท่ากับ12นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เคยเจอไหมอะไรเอ่ยบวกกับ5เท่ากับ12ซึ่งเราก็คงเคยเจอกันนะซึ่งเราก็คิดในใจเลยตอบว่าเป็นเลขอะไรลูกเลข7โอเคไหมสมมติว่าเราเคยเรียนตั้งแต่เด็กแล้ว แค่ว่าเราเปลี่ยนจากตัว x เนี่ยจากตัว x เนี่ยเป็นจากตัวสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยให้เป็นตัว x โอเคไหมลูกจากสี่เหลี่ยมให้เป็น x พอเปลี่ยนปั๊บเราก็เลยงงจริงๆเราเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าคือสี่เหลี่ยมโอเคไหมครับคราวนี้เราพอเข้าใจแล้วนะตัวแปร ไม่มีอะไรเคยเรียนมาแล้วตั้งแต่ปอะไรป.2 ป.3 ก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้ คราวนี้เราจะมาเคลียร์กันเลยนะครับว่าวิธีการแก้สมการทำยังไง โอเคไหมแล้วทำไมย้ายได้ครูจะค่อยๆเป็น step อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆสำหรับคนที่เข้ามาดู YouTube นะถ้าเริ่มบอกง่ายมาไอ้แบบนี้หนูเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเราไปดูข้อหลังๆก็ได้นะครับจะได้พอทำได้นะครับ ก็คือถ้า x บวก5เท่ากับ12ที่เราเรียนมาก็คือถ้า x นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโทษที ถ้าเราบอกว่า x นะครับพูดลบตรงนี้ก่อนนะ x บวก5เท่ากับ12ถ้าเราบอกว่า x นะครับ x บวก5เท่ากับ12เราบวกอยู่เราย้ายไปลบเลย12ลบ5กลายเป็น x เท่ากับ7ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกไม่ใช่ว่าผิดแค่ว่าหนูงงว่าทำไมบวกอยู่ย้ายมาลบได้ใช่ไหมครูเชื่อว่าหลายๆคนงงเพราะเวลาครูถามลูกศิษย์ทุกคนอ่ะงงทุกคนอ่ะว่าทำไมย้ายได้ทุกคนก็จะบอกว่าที่ย้ายได้เพราะว่ามันย้ายได้ครูก็สอนมา แล้วครูเลยถามว่าทำไมย้ายได้ก็มันย้ายได้ตอบได้แค่นี้จะตอบลึกๆไม่ได้โอเคไหมครับซึ่งวิธีการตรวจคำตอบก็ง่ายๆนะตรวจคำตอบครูจะดูก่อนว่าไอ้นี้ตรวจคำตอบนะว่าถูกไหม กลายเป็น x บวก5ถ้า x เท่ากับ7ครูก็ไปแทนในสมการกลายเป็น7บวก5เท่ากับเท่าไหร่ลูก7บวก5เท่ากับ12ไหมถูกซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกโอเคไหมไอ้นี่เราเข้าใจถูกแล้ว คำตอบถูกแล้วแต่ครูจะมาเคลียร์ความเข้าใจว่าทำไมมันย้ายได้นะนี่คือหัวใจเดี๋ยวเราจะว่ากันหลังๆ x บวก5เท่ากับ12ครูเน้นนะครับสมการเป็นพื้นฐานถ้าเราเข้าใจพื้นฐานแน่นจริงๆเนี่ยพอไปเรียนอะไร ยากและซับซ้อนเนี่ยเราก็จะทำได้ จริงๆแล้วมันไม่มีทฤษฎีการย้ายนะครับจำไว้นะไม่มีทฤษฎีการย้ายมัน x บวก5เนี่ยเราแค่ต้องการให้สองข้างเท่ากันเราเลยเอา5ไปลบออกทั้งสองข้าง มันคือการลบออกพร้อมกันทั้งสองข้าง พอลบออกพร้อมกันทั้งสองข้างเนี่ย5ลบ5กลายเป็นเท่าไหร่ลูก0มันเลยกลายเป็น x เท่ากับ12ลบ5ถ้าเราเทียบดีๆถ้าเราไม่เขียนไว้มันก็เลยเหมือนกับการย้ายแต่จริงๆมันไม่ได้ย้ายนะลูกมันคือลบออกทั้งสองข้างโอเคไหมลบออกทั้งสองข้างพอเข้าใจยัง นะเข้าใจแล้วนะเข้าใจแล้วนะ แล้วพอดูมาดูตรงถ้าเป็น x ลบ3เท่ากับ9ปกติที่เราเรียนกันปกติหรือที่เราใช้กันถ้าเราเป็นวิธีลัด นะถ้าเราเป็นวิธีลัดเดี๋ยวครูขอลบนิดนึง นะถ้าเราเป็นวิธีลัดนะ เราก็จะบอกว่าลบอยู่ย้ายมาทำไมลูกย้ายมาบวกโอเคไหม9บวก3ซึ่ง x จะเท่ากับเท่าไหร่12ผิดไหมไม่ผิดถูก เราลองดูที่ตรวจได้ไหมลูกตรวจคำตอบนะ พอตรวจคำตอบเราก็จะได้ว่า12ลบ3เนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งมือชอบไปโดน เมาส์ปากกาครูมันมีปุ่มอยู่เดี๋ยวต้องหาวิธีไม่ให้โดนปุ่ม x ลบอะไรลูก12ลบ3ซึ่งเท่ากับ9ไหมลูกเท่าโอเค เข้าใจไหมลูกนะมันก็ได้เหมือนกันแต่จริงๆทฤษฎีการลบอยู่ย้ายมาบวกมีไหมลูก มันเป็นวิธีลัดนะที่ถูกต้องมันคือ x ลบ3เท่ากับ9 x ลบ3ลบอยู่ก็คือต้องการให้3หายไปก็เอา3ไปบวกทั้งสองข้าง9บวก3ทั้งสองข้าง กลายเป็นลบ3บวก3กลายเป็น0นะชุดนี้กลายเป็น0กลายเป็น x เท่ากับ12ซึ่งคำตอบตรงกันแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นลบอยู่เราคือการบวกทั้งสองข้างถ้าใครจะทำเร็วเร็วก็คือย้ายไปบวกก็ไม่ผิดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าให้ถูกไปฝั่งนี้ เพราะว่าเดี๋ยวครูจะอธิบายหลังๆเลยว่าเพราะอะไรนะครับข้ามมาดูเรื่อยๆนะครับ ถ้า7คูณกับ x เท่ากับ21นะ7คูณ x เท่ากับ21ถ้าคูณอยู่เราทำไงลูกปกติเราก็จะย้ายนะ 7x เท่ากับ21คูณอยู่เราก็จะย้ายกลายเป็น x เท่ากับ21ส่วน7ถูกต้องไหมคูณอยู่ย้ายมาหาร7 1 7 7 3 21กลายเป็น x เท่ากับเท่าไหร่ลูก3โอเคไหมลองตรวจดูตรวจคำตอบนะ พอตรวจคำตอบปุ๊บกลายเป็น7คูณ3ซึ่งเท่ากับ21ซึ่งก็เป็นคำตอบที่ทำไมเหมือนกัน คำตอบที่นะครับที่ถูกนะครับไอ้นี่ก็คือถูก แต่จริงๆแล้วนะมันไม่ใช่การย้ายมาหารมันคือ 7x เท่ากับ21ถ้าเราต้องการให้7หายไปเราเอามาหารทั้งสองข้าง โอเคไหมลูกหาร 7 หาร x เอ้ยหารเท่าไหร่21 หาร 7 ทั้งสองข้างโอเคไหม7 หาร 7 เหลือ x 21 หาร 7 เหลือ 3 หรือบางทีเราอาจจะเขียนนี้ก็ได้นะ 7x เท่ากับ 21 เสร็จแล้วเราก็เอา 7 มาหารก็คือใส่ส่วนเครื่องหมายหารเนี่ยคือเครื่องหมายส่วนนี้ได้เลย 7 นะครับตัดทิ้งนะตัดทิ้งเหลือ 3x เท่ากับ 3 โอเคไหม x เท่ากับ 3 โอเคนะครับ โอเคครูไล่ไปเรื่อยๆแล้วนะ เอามาดูข้อที่ 4 นะครับถ้า x หาร 8 เท่ากับ 3 ทำไงอยู่ ถ้าหารอยู่ที่โรงเรียนเรานะเราก็ จะถ้าทำเราเร็วเราก็จะย้ายไปคูณถูกต้องไหมกลายเป็น x หารอยู่ก็ย้ายไปคูณเป็น3คูณ8 3 8 เท่าไหร่ลูก 24 โอเคไหมซึ่งเวลาเราตรวจคำตอบนะตรวจคำตอบโอเคไหม เราก็จะเอา 24 ไปหาร 8 เนี่ยจะเท่ากับ 3 ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกไม่ได้ผิดโทษที24 หาร 8ถูกเห็นไหมจะถูกโอเค แต่จริงๆแล้วนะจริงๆแล้วเราไม่ได้ย้ายจริงๆแล้ว x หาร 28 หาร 8 เท่ากับ 3 เนี่ย เมื่อกี้ครูเพิ่งบอกไปว่าเครื่องหมายหารเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายส่วนได้ เดี๋ยวคนงงอีกแล้วหนูแล้วครูเปลี่ยนไปได้ไงคะเอางี้ก็แล้วกันเราเรียนเรื่องหารมาแล้วถูกต้องไหมลูก x เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนนะ8 8 อยู่ข้างบนเพราะนั้นส่วนเป็นเลข 1 ถ้าไม่มีอะไรถ้าเป็นเลขจำนวนเต็มแบบเนี้ยส่วนจะเป็น 1 กับเศษเป็นส่วนเป็น1ส่วน8ใช่ไหมเข้าใจไหมลูกเท่ากับ 3 x คูณ 1 กลายเป็น x ส่วน 8 เท่ากับ 3 นี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมหารอยู่แล้วเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายส่วนได้ เสร็จแล้วครูต้องการให้ 8 ซึ่งเป็นส่วนหายไปครูก็เอา 8 ไปทำไมทั้งสองข้าง คูณ 8 ไปทั้งสองข้างอย่างนี้ นะกลายเป็นจะทิ้งกลายเป็น x เท่ากับ 24 โอเคนะ คราวนี้ครูทวนเครื่องหมายใครฟังไม่ทันหรือเพิ่งมานะหรือจะฟังซ้ำเข้าไปดูใหม่นะครับก็คือครูทวนเครื่องหมายว่ามันมาได้ไงมันไม่มีการย้ายแต่ว่ามันคือการ คูณทั้งสองข้างบวกทั้งสองข้างลบทั้งสองข้างหารทั้งสองข้างส่วนย้ายไม่ได้ผิดนะครับเพราะเป็นวิธีลัดวิธีเร็วนะทำให้เราเร็วขึ้นแต่เดี๋ยวครูจะบอกข้อจำกัดว่าเดี๋ยวจะทำไมครูต้องอธิบายพวกนี้เพื่อจะทำให้เราทำไมเดี๋ยวเรียนต่อไปนะแก้สมการต่อไปจะได้งงน้อยลงโอเคนะโอเคเดี๋ยวไปเรื่อยๆเลยนะก็คงอีกไม่นาน คราวนี้ไอ้ข้อนี้แหละที่ครูจะถาม วิธีการทำง่ายๆลูก 2x ลบ5เท่ากับ 9 2x ลบ5เท่ากับ 9 นะซึ่งถ้าเราทำปกตินะถ้าทำปกติครูก็เราก็จะย้ายเป็นลบอยู่ย้ายไปทำไมลูกบวก 5 ถูกต้องไหมลูกกลายเป็น 2x เท่ากับลบอยู่ย้ายไปบวกนะ14จำไว้นะลูกเวลาต่อย้ายไปเนี่ยถ้าหนูจะใช้วิธีย้ายเนี่ยย้ายต่อข้างหลังนะอย่าไปไว้ข้างหน้านะ ไอ้ตรงบวกไม่มีปัญหาจะมีปัญหากับบางอันนะครับให้ไปย้ายไปไว้ตัวต่อให้ย้ายไปไว้ข้างหลังนะให้ ไว้ข้างหลังไปเรื่อยๆ คราวนี้ไอ้นี่คูณอยู่เอาไปทำไมหาร ก็กลายเป็น x เท่ากับเท่าไหร่ นะ x เท่ากับ7 2 1 2 2 7 14 x ตอบ7โอเคนะไอ้ตรงนี้ไม่ยาก ครูบอกว่าอ้าวคือวิธีนี้ครูเราใช้ไปเลยนะเพราะว่ามันเร็วดีไม่ใช่อะไรแต่ว่าครูต้องการเคลียร์แล้วเดี๋ยวครูจะเคลียร์อะไรเพิ่มเติมให้เรา ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ที่ครูทำถ้าเราจะทำให้ถูกนะครับเราก็จะเอา5ไปบวกทั้งสองข้างโอเคไหมลบอยู่เอาไปบวกทั้งสองข้างกลายเป็น 2x เท่ากับไอ้ลบ5บวก5กลายเป็น0 9บวก5เป็น14เพราะฉะนั้น 2x คูณอยู่ก็เอาไปหารทั้งสองข้างโอเคไหมคือส่วนทั้งสองข้างก็ตัดทิ้งกลายเป็น7นะ x จะตอบเท่ากับ7ซึ่งคำตอบที่ได้ก็เท่ากัน แต่แล้วนะ ครูถามนิดนึง ถ้า 2x ลบ5เท่ากับ9เราเคยสงสัยอะไรไหมลูก ถ้าครูย้าย2ไปก่อนเนี่ยได้เปล่า เรามักจะเรียนกันว่าเอาตัวที่ห่างจาก x เนี่ยไปก่อนคือเอา5ไปก่อนถ้าเราเอา2ย้ายไปก่อนได้เปล่า ซึ่ง ถ้าเราย้ายไปก่อน 2x นะ ถ้าเราย้ายไปลบ5เท่ากับ9เราย้ายไปก่อนสมมตินะไอ้วิธีนี้ไม่ถูกนะเดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวใครเข้ามาดูตอนนี้เดี๋ยวก็จะงง เอาเนี่ยลบ5เท่ากับ9ส่วน2ย้าย2ไปก่อน x ลบ5เท่ากับ9ส่วน2ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวครูลบทิ้งตรงนี้ก่อนซึ่ง เอาลบ5ย้ายไปบวก5อย่างนี้นะ บวก5อย่างนี้ซึ่งดูจากไงก็มันไม่เท่ากับ7วิธีนี้ทำไมมันไม่ได้ แบบนี้ทำไมไม่ได้เอา2ไปก่อนทำไมไม่ได้ เคยสงสัยกันไหม ซึ่งตรงเนี้ยมันไม่ใช่ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆแต่ถามว่าครูครับแล้วเราต้องการเอา2ไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวครูขอลบพอดีว่าไม่ได้เต็มที่ไว้ครูขอลบตรงนี้ก่อนนะ ถ้าครูจะทำให้ดูนะโดยใช้ทฤษฎีที่ครูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ก็คือเป็นเรื่องจำนวนเต็มแหละนะ คือถ้าเราจะเอา2ไปก่อนนะลูกนะคือจริงๆแล้วเนี่ย คือเวลาเราทำ2เมื่อกี้จำได้ไหม2คุณอยู่ต้องเอา2ไปหารทั้งหมด เพราะนั้นครูก็เลยหาร2ทั้งวงเล็บหรือคูณด้วย1ส่วน2เข้าไปก็ได้ พอคูณด้วย1ส่วน2เข้าไปเนี่ยกลายเป็น 2x ลบ5เท่ากับเวลาคูณข้างนี้ก็ต้องคูณข้างนี้ด้วย1ส่วน2คูณ9ซึ่ง เกิดกฎการแจกแจงเราเอา1ส่วน2คูณกับ 2x ลบ1ส่วน2คูณ5เท่ากับ9ส่วน2 2กับ2ตัดทิ้งกลายเป็น x ลบ5ส่วน2เท่ากับ9ส่วน2โอเคไหม เสร็จแล้วเราก็ทำไมต่อ เอาลบ5ส่วน2ไว้ทำไมทั้งสองข้างบวกทั้งสองข้าง บวก5ส่วน2ทั้งสองข้าง พอบวกกันแล้วเกิดอะไรขึ้นลูกไอ้ตรงนี้กลายเป็น0ไอ้ตรงนี้กลายเป็น x เท่ากับ9บวก5เป็น14ส่วน2ตัดทิ้งเหลือ7ก็คือ x เท่ากับ7ทำได้เหมือนกันแต่ว่ามันช้า เข้าใจไหมมันทำได้แต่มันช้านี่ครูต้องการเคลียร์ว่าถ้าจะเอา2ไปก่อนได้ไหมได้กำจัด2ได้แต่ว่ามันกลายเป็นยุ่งยากเป็นเศษส่วนไม่ต้องไปทำให้ใช้วิธีที่เราเคยทำถนัดอยู่แล้วส่วนวิธีนี้เพื่อ คือถ้าถูกอ่ะจริงๆเดี๋ยวเราก็มีแหละเดี๋ยวม.2 ก็มีเลขจำนวนจริงม.2 อ่ะก็จะมีเรื่องนี้นะก็ได้แต่ว่า ตัวเนี้ยฝั่งเนี้ยครูต้องการเคลียร์ให้เราว่าจริงๆมันเกิดขึ้นได้ยังไงคราวนี้เข้าใจกันหมดแล้วนะ เข้าใจนะไม่ทำไมว่าเราจะต้องเอา5ไปก่อนเอาตัวที่ห่าง x ไปก่อนนะสาเหตุมาจากตรงนี้ เข้าใจนะ เริ่มเคลียร์แล้วนะเพราะนั้นพอเราเรียนไปเรื่อยๆจะได้ไม่งงนะใครเรียนม.2 ม.3 แล้วงงเนี่ยครูจะเอาคลิปนี้ไว้ใน YouTube กลับมาดูอีกทีนึงว่าทำไมไม่ได้ คือครูเคยเห็นเด็กหลายคนน่ะพออยู่ม.ปลายแก้สมการยังไม่คล่องเลยที่แก้ไม่คล่องเพราะว่าไม่เข้าใจจริงๆว่ามันคืออะไร นะครับครูต้องการให้เราเข้าใจจริงๆเราจะได้พื้นฐานแน่นะลูกนะ มันจะเป็นนะลูกนะเพื่อเราจะได้ไปพัฒนาประเทศนะเราต้องการคนที่เก่งๆนะครับใครบอกว่าตอนนี้ไม่เก่งก็ฝึกได้นะครับไม่มีปัญหานะลูกนะไม่มีปัญหาคิดเลขเร็วเลขช้าไม่ใช่สำคัญสำคัญคือคิดให้มันถูกนะครับคิดให้มันถูกนะครับโอเคอ่ะข้อต่อมา คราวนี้ถ้า5คูณกับนะ x บวก7เท่ากับ65หลักการถ้าเราทำถ้าอยู่5แล้วมีวงเล็บข้างนอกเราจะเอา5เขียนติดกันอย่างเงี้ยคือเครื่องหมายคูณนะลูกมีคูณอยู่นะเราเข้าใจนะ5เขียนติดกับอะไรก็ตามวงเล็บเนี่ย มีวงเล็บลักษณะเนี่ยคือคูณนะ เพราะฉะนั้นเราก็ย้ายไปทำไมได้เลย คูณอยู่ย้ายไปหารก็คือไปส่วนนะเมื่อกี้กดอธิบายซ้ำไปแล้วนะว่าทำไมย้ายได้ก็ได้ x บวก7เท่ากับ5 1 5 5 3 15กลายเป็น13ซึ่ง x ก็จะเท่ากับ13นะบวกอยู่ถ้าเอาเร็วๆก็คือไปลบ7 x จะตอบเท่ากับ6โอเคไหม แต่ถ้าเราจะเอาวิธีที่มันถูกต้องนะเอาแบบไม่ได้ถูกต้องหรอกก็คือตามหลักทฤษฎีแหละไอ้นี่ก็ถูกแหละแต่เป็นวิธีลัดเฉยๆ ก็คือ x บวก5 x บวก7เท่ากับ65เราก็เอา5หารไปทั้งสองข้างนะเอา5คือเอา5ส่วนทั้งสองข้างก่อนเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันคูณกันอยู่ตัดทิ้ง5 1 5 5 3 15กลายเป็น x บวก7เท่ากับ13บวกอยู่ย้ายไปทำไมลูก ไม่ใช่ย้ายนะก็ถ้าอยู่ฝั่งนี้กูจะทำไม่ถูกเพราะมีบางคนดูในคลิปที่ครูพอครูอธิบายเพิ่มเติมเนี่ยในวิดีโอที่ครูทำไว้อะนะใน YouTube พอครูอธิบายไป ละเอียดบางทีงงครูเลยมาอธิบายเพิ่มให้ในนี้ x บวก7ตรงนี้ลบ7เท่ากับ13ลบ7กลายเป็น x ลบ7บวก7ลบ7กลายเป็น0เท่ากับ13ลบ7กลายเป็น6ค่าที่ได้เท่ากันเห็นไหมค่าที่ได้เขาจะเท่ากันนะ โอเคไหมลูกนะเข้าใจนะ เพราะนั้นทำไปแล้วนะ ส่วนนะถ้าเกิดจะย้าย5ย้าย7ไปก่อนก็ต้องเอา5เข้าไปคูณในวงเล็บแล้วค่อยย้ายนะลูกนะเหมือนกับข้อเมื่อกี้นะข้อเมื่อกี้คือต้องเอาเข้าไปคูณก่อนนะมันถึงจะย้ายได้นะคือเอาไปที่เราจะทำอ่ะจะเอา7ไปก่อนไม่ได้เพราะ7อยู่ในวงเล็บมันความหมายคือ7มันคูณกับ5อยู่ไม่ใช่7โดดๆเข้าใจนะครับนะไม่เข้าใจก็เดี๋ยวโพสต์ถามตามหลังมาก็ได้ คราวนี้มาข้อที่7เลยนะคราวนี้ข้อที่7ถ้าเป็นส่วนอย่างนี้ทำยังไง x ลบ2 x ส่วน2ลบ5เท่ากับ1นะข้อนี้ทำไงแล้วก็คราวนี้ครูทำเป็นส่วนมาแล้วนะเพราะว่าเราอาจจะเจอในตอนสอบโอเน็ตได้นะครับนะครูอยากให้เราพื้นฐานแน่นนะครับคือถ้าเราทำเร็วๆก็คงไม่มีอะไรมากลบอยู่ย้ายไปบวกโอเคไหมเท่ากับ1บวก5กลายเป็น x ส่วน2เท่ากับ6คราวนี้ หารอยู่ก็ย้ายขึ้นไปทำไมลูกคูณก็เป็น6คูณ2 x ก็เลยตอบเท่ากับ12โอเคคราวนี้นะจะทำแบบเร็วๆแต่ถ้าทำแบบ มี หลักการนะก็คือ เราก็จะเอาทำไมลูกเอา5ไปบวกทั้งสองข้าง1บวก5นะกลายเป็น x ส่วน2เท่ากับ1บวก5กลายเป็น6คราวนี้ส่วนอยู่ก็เอาไปทำไมทั้งสองข้างคูณทั้งสองข้างคูณ2ทั้งสองข้างเป็น6คูณ2ตัดทิ้ง กลายเป็น x เท่ากับ12เห็นไหมเข้าใจยัง โอเคไหมลูกเข้าใจยังนะ ได้นะ มาดูข้อนี้นะน่าจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วแหละโอเคข้อนี้ข้อสุดท้ายจริงๆนะเอามาดูนะถ้า x บวก2ส่วน6นะถ้าเราจะทำเร็วๆนะส่วน2บวก2ส่วน6เท่ากับ1 6หารอยู่ก็ย้ายขึ้นไปคูณกลายเป็น1คูณ6กลายเป็น x บวก2ก็เท่ากับ6บวกอยู่ย้ายไปทำไมลูกบวกอยู่ย้ายไปลบ3ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ แป๊บหนึ่ง มาดีติดมาโทษทีเดี๋ยวจะงงกันโอเค3นี้ไม่เกี่ยว โอเคกลายเป็น x บวก2กลายเป็นเท่าไหร่ลูกก็ ตรงนี้บวกไปแล้วนะโอเคกูลบนิดนึง นะ บวกอยู่เราก็ย้ายไปทำไมลูกลบกลายเป็น x เท่ากับ6ลบ2 x ก็เลยเท่ากับ4แต่ถ้าเราจะทำแบบอะไรลูกทำแบบให้นี่คือวิธีลัดนะคุณยังเน้นนะฝั่งซ้ายมือตลอดเนี่ยจะเป็นวิธีลัดแต่ถ้าทำให้ถูกก็คือ กลายเป็น x บวก2ส่วน6เดี๋ยวข้อนี้ครูจะมีอะไรให้ดูเพิ่มเติมนะเท่ากับ1ครูก็จะเอา x บวก2ส่วน6เนี่ยอันนี้มีวงเล็บอยู่แล้วนะไม่มีก็ได้นะความหมายเดียวกันก็คูณ6ทั้งสองข้าง1คูณ6ตัดทิ้งกลายเป็น x บวก2เท่ากับ6โอเคไหม บวกอยู่เราก็ย้ายกลายเป็น x บวก2ลบ2นะเท่ากับ6ลบ2กลายเป็น x เท่ากับ4โอเคก็คงไม่น่ามีอะไร นะครับคราวนี้ครูจะถามนิดนึงแล้วเราย้าย2ไปก่อนได้ปะเนี่ย บอกครูครับเราจะย้ายไงมันอยู่ในวงเล็บใช่ไหมไอ้ตรงนี้ส่วนต้องยาวถึงตรงนี้นะ ครูทำเพิ่ม ที่น่าจะพอเนาะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการเอา2ออกไปเนี่ย ความหมายของเศษส่วนถ้าการรวมเป็นเศษส่วนได้เราก็สามารถกระจายออกมากลายเป็น x ส่วน6บวกกับ2ส่วน6ได้เขียนใหม่อ่ะเขียนรูปใหม่ได้เท่ากับ1ถูกต้องไหมซึ่งถ้าเราจะทำแบบเอา2ไปก่อนแล้วก็แยกมาต้องแยกมาเพราะว่า6เนี่ยมันไม่ได้หารแค่2มัน6มันหาร x ด้วยแล้ว2ก็ไม่ใช่2เดี่ยวๆค่าตรงนี้ไม่ใช่2มันคือ2ส่วน6เราก็ย้ายข้างมาเป็น x ส่วน6เท่ากับ1ครูขอแบบลัดเลยแล้วนะ ลัดไปเลยก็กันบวกอยู่ย้ายไปลบ2ส่วน6คราวนี้เราต้องการทำให้เท่ากันถูกต้องไหมลูกแล้วก็คูณอะไรเข้าไป6ส่วน6เข้าไป มันก็จะกลายเป็น x ส่วน6เท่ากับ6ลบ2ส่วน6เห็นไหมกลายเป็น x ส่วน6โทษทีตรงนี้ต้องหน้าบังแน่เลยx ส่วน6เท่ากับ6ลบ2ส่วน6นะก็คูณถ้าเราต้องการกำจัด6ออกไปนะไอ้นี่6ลบ2เหลือ4ส่วน6นะครูเขียนตรงนี้สวยๆหน่อย ตรงนี้คือ6นะลูกนะ โอเคไหมคราวนี้กูต้องการ6ตรงนี้หายไปกูเอา6เข้าไปคูณทั้งสองข้าง4ส่วน6คูณ6นะ4ส่วน6คูณ6ตัดทิ้งนะ ตัดทิ้งตัดทิ้ง <coughs> x จะเท่ากับ4เห็นไหมเท่ากับ4ซึ่งตรงกันหมด โอเคนะ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรคราวนี้กูจะ นิดนึงนะครับเวลาหนูดูจบแล้วเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าตัวเองเข้าใจจริงไม่เข้าใจจริงอ่ะอาจจะลอกโจทย์ตามนี้ของครูนะลูกนะแล้วเอาไปสอนเพื่อนเลยเพื่อนคนที่หนูคิดว่าอาจจะเก่งเก่งน้อยกว่าหนูหรืออาจจะไม่ค่อยเข้าใจหนูลองไปเอาเรื่องเนี้ยไปสอนเพื่อนถ้าเพื่อนเข้าใจก็แสดงว่าเราเข้าใจแล้วการจะสอนให้คนอื่นเข้าใจการที่จะบอกว่าตัวเองเข้าใจได้เนี่ยก็ การที่จะสอนให้คนอื่นเข้าใจได้เนี่ยคือเราต้องเข้าใจก่อนเข้าใจไหมครับถ้าเราเอาไปสอนเพื่อนเนี่ย8ข้อที่ครูสอนเนี่ยหนูลองดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้หรือว่าถ้ามั่นใจแล้วก็เอาไปสอนเลยถ้าเราสามารถอธิบายอย่างที่ครูอธิบายได้ก็เราก็จะเข้าใจจริงๆนะครูหวังว่าก็อยากให้พวกเราเก่งๆกันทุกคนนะครับถ้าใครมีอะไรไม่เข้าใจก็สอบถามมาได้ใน LINE นะใน YouTube พิมพ์ข้างล่างก็ได้หรือใน Facebook เหมือนเดิมนะครับแล้วแต่ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับในการสอบโอเน็ตอีกอาทิตย์หน้านะครับใครมีอะไรไม่เข้าใจก็ถามครูได้สวัสดีครับทุกคน
ครับ น้องๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง TheGuruFirst Tutor นะครับ และน้องๆ สามารถเข้าไปคุยกับครูเฟิร์สได้ที่เพจเรียนเก่งแบบชิวๆ by ครูเฟิร์สตามลิงก์ที่ให้ไว้ข้างล่างนะครับ ครูเฟิร์สจะมีไลฟ์สอนสดในเพจด้วยนะครับ โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ